เปียกอะไรได้ถึง
อันนี้
มีบางครั้งบางอย่างวะอันนั้นก็ผ้าคลุมยาคูอันนั้นก็
นั่นแหละ
ไอ
ผ้าคลุมยาคูมาขังก็
เออ
ผ้ายาโพ
มันยังพูด อยากกูขึ้นให้
เพิ่นเอาให้บ่แม่นว่าเอาของเพิ่นมาโลดได้ติ
บ่
เพิ่นตั้งมาให้เนาะ
เพิ่นเอาให้
อืม
เพิ่นเอาให้มาตุ้มบ่
เวลานั้นเราก็บ่ได้ตั้งใจรักหรอกขอยังเขาเสียหายนี่ก็
อืม
ขอเอาอยากมาตู้
ขอฮอดผ้าคลุมยาคูได้เดี๋ยวนี้
อยากมาตู้มา
อย่ามาตุ้มแล้วบัดนี้ได้เลยมาขัง
เอามาตุ้ม มาตู้มันนี่ เพราะว่ายานบาปตูมตูมน้องก็เมียกูคือนอนผู้เดียวตูมได้
อ๋อตุ้มนอนกับเมียยันบาป
เออยานบาป
ยันบาท
ก็เลยบ่กล้าตุ้มเลยเอาไปขัง
อืมนั่นแหละ
เจ้าอย่าไปหาเฮ็ดตัวทีบเด้อเนาะบาปแท้เลยเนาะเออบาปได้
เออ
ขอยานบาปให้คนประตูมัน
เออ
ยันบาทอยู่เลยก็เลยเนาะ
โน่
คันผู้เดียวเออใคร
กันพอดี
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะเมื่อสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเองเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะอัปเดตเรือมาเยี่ยมยามถามไทยทางครอบครัว ของสาวทองกับบ่าวสุเนาะเท่าที่บ่เวียงชื่อ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขึ้นมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบางมื้อมาก็ อ่าบ่พบบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาก็บ่อยู่เฮือนเพิ่นว่าเนาะ บ่บ่พ้อเพิ่นก็เลยอัน อ่ามื้อนี้เนาะมาแล้วเห็นอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยสิขึ้นไปเยี่ยมไปยามเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮู้ว่าเพิ่นนั่น หึ ขึ้นไปแล้วแหละ
ขึ้นไปแล้วบ่
แม่ ยัน
เออเรา
เจ้ายันเฮือนฮักบ่
เคยเห็นเฮาอยู่บ่ล่ะ
<laughs> อยู่เฮือนอยู่เนาะ
คือแบบตื่นๆอยู่ <laughs> เออ
เฮ็ดคือย่านบ่
คือย้านอยู่
บ่ บ่คำย่านบ่ตื่นตื่นเฮ็ดหยังอันนี้
เอออันนั้น
ต้มหน่อไม้ไปหาหน่อไม้บ่
เออ
เออเบิ่งเบิ่งปืดเบิ่งแหน่เด้อ
เอาเปิด
บ่ให้แล้ววะนี่
เป็นยังดอก
อ๋อ สิแกงบ่นี่น่ะ
บ่สิต้มกิน
ต้มกิน
อ๋อต้มคือ
จ้ำแจ่วพริก
เลย
ปอกแบบนี้แบบ
เอามันบ่มีหม้อใหญ่
อืม
อืมเอาสบายดีเด้อเด้อ
อืม
เปิดไป
สบายดีทั้งอันสาวทองเพิ่นเอาลูกกินนมเนาะ
อืม
อ่าเอาลูกกินนมแล้วก่อน
เนาะ
อ่า อ่าเตมาแต่หาหน่อไม้
เลย
พากันเข้ามามื้อนั้นกับบ่พ่อเพิ่นเนาะ
แม่
ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนั้นก็
มันนั่นอยู่หน้า
ไปนะ
เออ
เอาไปอยู่หน้าอีกเด้
หน้าโคก
อืม
ทางหน้าค่อยว่าเขาเนี่ย
อืมยังได้ไปอยู่อยู่
เอาไปหาออกไปหากินนี่ใช่หรอก
ออกไปหากินแน่นอนอยู่พุ่นบ่
หาอยู่หากินอยู่หั่น
บ่ได้นอนแล้ว
ไปซื้อ เออ
ตอนแรกนี่แม่นมานอนอยู่บ้านคือเฮา
มาก็ค้ำหมดแล้วแต่ไปโคก
ทำได้ไปนี่มันคำรถ
เลย
อ๋อ
พอมันอยู่ไกลมันอยู่พูนติดกับบ้านอาคาร
เออ
รู้จักอยู่บ่
นานาเจ้าของเองบ่
บ่จักเลยบ้านนาคามทางเข้าหม้องใดทางเข้าบ้านนาคาม
ทางเข้ามึงบาดทวดน้อยเลย
เออ บ่เคยเข้าจักเทื่อเราก็มันเข้าทางนั้นเนาะ
เลย
บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยบ่อนที่
ดังฟืนดังไฟก็ดังอยู่เทิงเลยดิเนาะ
เพิ่น
ถึง
ทางอยู่เทิงเฮือนเลย
บ่ได้
เพิ่นว่าฝนตกนี่แม่นเรียบร้อยแล้วนี่
ฝนตกเรียบร้อยฝนตก
เปียกเบิดบ่
มื้อฝนตกแห้งๆเลยจ้ะมื้อก่อน
มันฝนตกถึงลมมันบอก
แม่
มันก็ฮือไปหมดแล้วนี่
เออไปเบิดเลย
เลยเห็นหน้าไม้ดอกมันหล่นไปหมดเลยไม้นี่เมีย
อืม
อันนี้มัดไม้เอาบ่นี่
นั่น เลย
มันมาอีก
มัน นั่นแหละมันกลางคืนพูดแล้วตอนกลางคืนมันพัดเมื่อจะเบื่อนอนเลย อันนี้เปียกหมด
เก็บไปไว้นอนอยู่ใช้บัตร
ตัวใดหน้าแห้งก็เสร็จเอาแถวนี้แล้วก็
นอนเลย
เอาผ้าห่มผ้าห่มหันตอนลมๆหันเอาผ้าห่มตัวนี้
อ
ปกไปพุ่นื
ม
ไปเฮือนเขาพุ่น
เออ
อ๋อพอไปอยู่ หมู่ชนอยู่กลางเฮือนเขาเจ้าก่อนบ่
นั่นแหละมาแต่พุ่นก็เข้าไป
อืม
เชียนเชียนออกมาอีก จะได้นอนคันก็ไม่
อืมแปลงไม้
อืม
ได้นอนแล้ว
อันนี้ติ
เอานี่ก็ทันลมมาอีกวันนี้มันเลยนี่
อืม
จีกมาเลยเพราะว่ามันเก่าแล้วเลยมันถึกอันนะ ถึกแดดถึกฝนเลย
โอ
เออ
ลม้มาวันหนึ่งนี่วะไปแล้วเลยนะตัวเก่า
อืม
นี่เลยนี่พิเรตพิเรตนี่นั่นแหละ
อันนี้บ่
อ๋อ
ตัวเก่าแล้ว
โดย
มันไปหมดจากทางใดแล้วตัวเก่าหันบ่เห็นเลยบ่เห็นขาบมันจาก
เออ
อืม
ไปทางใดมันเกาะเม็นจากทางใด
บ่เห็นเลย
มือลมมันเลย
อืมอืม
คอยก็นอนก็ ชงเชือกก็เปียกหมดบ่มีช่องถ่าย
เออ
ตอนนี้ เจื้อ คอยว่าโอ้ยไม่ใช่ไฟเด้อไฟก็เปียกมันยังก็เปียกโอ้ยคอยว่าบ่ได้นอนแล้วคอยมื้อนี่ ยืนอยู่ด้วยนี่
เออ
ให้ลูกนอนนั่น ด่างไผ่ขึ้นแห้งๆยังคางชง ไปจากบ้าน
เอาไผ่คางเลยส่งกัน
ฮะ
ให้มันแห้งติ
อืม
ปิ้งส่งนะว่าง่ายใช่เนาะ
ปีกแม่นเลย
อืม
โอ้โห ปีกแล้วพูดแล้วเฮือนเขาพูด
<laughs> เออ
เฮือนตัวเองมันหมดเลย
อืม
อืม
เอออยู่ไป
ขึ้นไม่ออกแต่ยามฝนตกหั้นแหละเนาะ
นี่แหละ
ขึ้นไม่ออกตัวเดียวนี่เบิ่ง
ตกโอ้ย อะไรนี้
เปียกอะดีได้เพิ่นตก
มีบางครั้งบางอย่างวะอันนั้นก็ผ้าคลุมยาคูอันนั้นก็
นั่นแหละ
ไป
ผ้าคลุมยาคูมาขังก็
เอ อ
นี่นะครู
ผ้ายาโพ
เนี่ยครูเพิ่นให้
เพิ่นเอาให้บ่แม่นว่าเอาของเพิ่นมาโลดได้ติ
บ่เพิ่นให้
เพิ่นตั้งเอาให้เนาะ
เพิ่นเอาให้
อืม
เพิ่นเอาให้มาตุ้มบ่
ไม่นอนนั่นหรอกบ่ได้ตั้งใจรักหรอกขอยังเขาเสียหายนี่ก็
อืม
ขอเอาอยากมาตู้
ขอฮอดผ้าคลุมยาคูได้เดี๋ยวนี้
อยากมาตู้ม
อย่ามาตุ้มแล้วบัดนี้ได้เลยมาขัง
เอามาตุ้ม บ่กล้าตู้มบัดนี้ เพราะว่ายานบาปตูมตูมน้องก็เมียไปคือนอนผู้เดียวตูมได้
อ๋อตุ้มนอนกับเมียยันบาป
เออ
เออยานบาป
ยันบาป
ก็เลยบ่กล้าตุ้มเลยเอาไปขัง
อืมนั่นแหละ
<laughs> เจ้าอย่าไปหาเฮ็ดตัวทีบเด้อเนาะบาปแท้เลยเนาะเออบาปได้
เออ ขอยยันบาปแล้วเข้าประตูมัน
เออ
ยันบาทอยู่แล้วก็เลยเนาะ
โน่
คันผู้เดียวเออใคร
เกิดผู้เดียวนี่สิใครอยู่เนาะ
คำผู้เดียวนี่คือว่าแน่
ผู้เดียวก็เป็นแล้วเนาะ
เนาะคำผู้เฮาเป็นผู้ชายเนาะ
นั่นแหละ
นี่กับเมียเนาะ
คุณอาญาเพิ่นก็ยังตูมเป็นผู้ชายคือกันเนาะ
แม่น
อันนี้เขาคิดว่าโอ้เมียน่ะเมียอยู่แล้วโอ้ยตูมบ่ได้แล้วเขาคิดไปคิดมา
<laughs> เฮ็ดจั่งใดแต่กี้มันบ่มีผ้าดีบ่จังไปขอของเพิ่นมาตุ้ม
มีเหรอมันบ่มีผ้าห่มมันเด้
ผ้าห่มบ่มีเฮ็ดจั่งใดเอาหยังตุ้มเมียซะบัด
อืม
อันนี้ฮะเขาไปมาหลอกไปมาลาวเขาหายแถวข้างบ้านนั่นนี่
เออ
ไปหาพ่อเขา
นึกว่าเจ้าเป็น
ไปหาขอข้าว
เออพวก
พอดีเพิ่นเอาให้
นั่นแหละพวกคิดเห็นเลยเขาให้
อืม
สามพื้น
นึกว่าเจ้าเป็นผ้าห่มนะตุ้มกอดแต่เมียหั่น
อุ้ย
อืมผ้าห่มกาคนบ่
มันว่าเมียเป็นดาราได้เด้อ
<laughs> เอาผ้าห่มกาคนเนาะ
เออ
ผ้าห่มกาคนวะ อืมพี่น้องเอ้ย
พากันอยู่แบบนี้แล้วเนาะนี่เนาะ
อืม
จะหาหน่อไม้พอได้กิน บ่ได้ขุดจิรอน้ำหมูบ่
ไปก็มันบ่พอได้
อืม
บางมือไปก็ไป
บางมื้อก็ไปบางมื้อก็บ่ไป
ก็อยากเห็นอันนั้นกล้วยแมงจิรอนะ
เป็นไง
แล้วจิรอ
สายตาบ่ดีบ่ เป็นจังได เอาเมียแต่น้อยบ่คือว่าแนวใด
เราบ่จักป่วยแม่นบ่หรือว่าจั่งใด
แต่น้อย
เออเอาเมียแต่น้อยแล้วสายตาบ่ดี
บ่มันเกิดแต่กำเนิด
เออ
ตั้งแต่กำเนิดพุ้น เกี่ยวกันบ่บ่เวียงเอามีแต่น้อย
เอาได้ยินเพิ่นเว้าเนาะข้อยก็
เคยเอาเมียมันแต่น้อยแล้วเคยเอาเมียประมาณอายุสามปี เคยเอาเมียโอ้ยมัน
แต่ว่าปัจจุบันนี้ได้จ้ะอายุเท่าไหร่แล้ว
ช่วงนั้นบ่
บ่เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบสามสิบปี
สามสิบปีอืม
อืม
ตั้งแต่สามปี
เมียได้สักปีเมียน
ผู้ผู้เป็นเมียเด้
เมียเป็นเช้านั่นแหละ
เป็นเช้า
สามปี
บ่
สาว
คันว่า
แม่นบ่สะทอง
คันบ่กลัวเลย
ฮะ
คันบ่กลัวเลย
แม่นบ่ บ่ได้จื้อได้สะทองบ่ยักหยังนั้น
นอน
ลูกเราจะให้แล้วบัด อุ้มก่อนอุ้มก่อนเออเอาอ้อยๆก่อน
ลูกไม่เคยเห็นนะตอน
เด็กน้อยมันกำลังนั่งนอนเราเอาลูก กินนมอยู่ เด็กน้อยกำลังนั่งนอน
อืม ตึกเลยหนูเนาะกลางค่ำกลางคืนนี่ระวังอย่างเดียวเลยนี่เนาะ
เออ
อืม
อ่าฟ้าดังมากเลยพี่น้องแม่นบ่
ฝนสิตกแล้วเบิ่งนี่เนาะ
นั่นแหละ
มื้อใดฝนตกทางนี้น่ะวานชื่นนี่บ่
เตรียมรับมือกับอันพายุฝน
วานนี่บ่
ว่า
โลดบัด
ว่านี่ฝนตกบ่แห้ง
บ่เมื่อก่อนบ่แฮง
เมื่อก่อน เมื่อก่อนหันแห้งอะไรพุ่นมันไป ต้นนั้นก็บวมมาพี่
ต้นหยังอะน่ะ
ทั้ง ทั้งลมทั้งหยัง
อ๋อ
ลมก็แห้งฝนตกก็แห้ง
บ่ อืม
กุกไม้กุกตอกเป็นลาวหมดทุกคน
บ่ โอ
ลมแห้งลีแถวนี้
้
เออ
วิกก็หมดเป็นลาวเลย ลม
อ๋อ
ทำหนทางรถมันไปบ่ได้
บ่
จักลมยังเขาบ่เอิ้นว่าลมหกกุด
อืม
เออหมูกุด
เพิ่นเว้าบ่
ปาวิกลายบ่ลายมันเฮ็ด บ่หยั่วมันเลยโลด
ขาดเบิด
ขาดไปเลย
ลมหมดเลย
ก
เอ็อ
เป็นตาหั่น ไปจนยานเลยพวกหันเขาวิกหันบ่บ่ยังตายเลย
ข้าวยังบ่ได้เบิดบ่ข้าวน่ะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
ยัง
ฮะ
ยัง
อันนี้ยัง
เดี๋ยวจำมัน ยังเท่านี้
เขาชื่อหันยัง
เขาซื้อยัง
อ่า
ในเขาเขาทานนั่นนี่
มีเขาไปคาคอแล้ว
ข้าวคอบ่
เออนี่เข้าหาคอ
เลย
อ่ายังก็ว่ายังได้เหรอเนาะ
ว่าในหัวยันว่าเขานั้นซื้อนี่ยังทันกิน
ไม่ใช่ว่าเบิด อ๋อเขาชื่อท่านได้กิน
นั่นแหละ
เลย
อืมอันนี้เข้าไปคอช่วงนั้นบ่
เออ
โดยโดย
โอ
เออ้
อืมอืม
เขาชื่อหันยังบ่ว่าดอกว่าหมด
อืมอืมอืมจังหน่อยคือสิเว้าคือเมียเว้าว่าข้าวสอบหนึ่งกินสามมื้อตอนนั้นเนาะห้วย
เบิดบ่
บ่บ่แม่นเด้เนาะ
อะไรบ่กิน
ทั้งอ่า
อาสงสารทะเรน
ผัว ผัวเราบ่แม่นเด้เราว่าสอบหนึ่งสามมื้อบ่แม่นเป็นเดือนพุ่นแน่เราว่าเนาะ สอบหนึ่ง
คนกินบ่แม่นแบบนั้นควายแล้วกิน เนาะ
<laughs> เออ
เออ
บัดนี้ปีนี้นั่นคือว่า สิเข้ามาอยู่บ้านเลยบ่คือว่าแนวใด
โดย
ปกติเขาคือเจ้าเขาเจ้าเว้าชุมเจ้าสินอนอยู่แต่นาพุ้น
นอนนานใช่บ่มีหน้า
เอ้าคือว่าไปอยู่ใช้สตะกี้น่ะ
ตะกี้หันอยู่นาแหละครับ
หาด
นาซองไห้คิดไปคิดมานอนเผาซื่อๆหันเว้ย
แต่กี้คิดบ่ได้บ่ ฮะ
เอาไปเอามาบ่ได้คิดดอก
<laughs>
ทางโคกทางดงก็หันเฮามีโคกมีดงเข้าว่าให้เฮาชาวไปนำเนาะ
เออ
อืม
อันนี้นาซองไห้หันสิไปนอนเผาหันคิดไปคิดมามันเป็นบ้าได้เด้อ
อืม
นอนเผาหน้าร้องไห้บ่
<laughs> ตะกี้ยังตะกี้ยังคิดบ่ได้แต่พากันนอนอยู่
อืมตะกี้ยังคิดบ่ได้ว่าม่วนนอนนาฮักม่วนเอาดี
อ๋อม่วนบ่
เออม่วนม่วนเอาดีนอนฮะ
ม่วนแบบไรอะน่ะ
คือว่าม่วน
ม่วนแบบว่าหาหากินหาอยู่มันสบาย
โอ
เออ้
ไปทางโคกใส่ดงหาอยากกินหยังหาไปหารถมัน สบาย
มันง่ายบ่
อื
เอออยู่โคกอยู่ดงเฮาเฮ็ดหยังก็สบาย
ม อืมอืมอืม
ใช้เบ็ดใช้อนาตุ่มก็สบาย
อืม
อยู่กลางบ้านแล้วมันสิหาหยังได้
เออ
ติดบ้านเด็กก็หาว่าดอกบ่ได้มันได้อยู่แต่ว่าไปมันจกจกจะหน่อยมาอีกเลย
อืม อ่ามันได้บ่หลาย
เออได้บ่หลายคือว่าได้เอาโอ้ยบ่ทวงบ่ทันนะ
มันบ่กุ้มกินเนาะ อืม
อาหารการกินกันนะ
เออ
มันบ่คืออยู่โคกคันอยู่โคกคิดไปคิดมาอยากได้ไก่บ่มีเงินซื้อไก่
อืม
อยากได้เป็ดบ่มีเงินซื้อเป็ด ทำอยู่โคกอยู่ดงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่คือคือแน่
เออ
อันนี้เพิ่นอยู่ละลาคิดไปคิดมาบ่แม่นคนบ้าเด้อเพิ่นนอนอยู่นอนหมดมื้อหมดคืนเด้อ
อืม อืมขับนอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ยังคืออยู่เนาะ
อือนอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ยังคืออยู่ว่านี่บ่พัดเป็ดบ่มีไก่ก็บ่มีข้าวกินก็บ่มี
เออ
อืม
สิแล่นหาข้าวนี่ โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเขาบ่อยากว่าเอาแล้วนะ คนหลาย
อืม
มันมันไกลบ้านแล้วก็มันบ่สะดวกเนาะการไปการมาเนาะ
แม่นแม่น
กันไปกันมากันยากอ้าวอ้าว
โอ้ลูกเพิ่นเพิ่น
เอ้า ลูกบ่นี่
เออ
โอ้โอ้
ลูกโก
โอ้อยู่จักคนน่ะนี่
ท้องเลย
กู
อยู่นำกันนี่มีสี่คนนี่บ่
ด้วย เดี๋ยวไปเอ็มเลยตะลังยิงเลยก็ตี
เก๋เก๋เก๋
เออ
ฤดูชื่อ
มันนี่
สบายดีป่ะลุงอยู่
สบายดีไหม
ไปไปไปเสีย
สบายดีป่ะลุงอยู่
ไปดิ
สบายดีไหม
โนมือโนมือ
ไปดินี่ใครบอกโอ้ยฮอตน้ำ
อ่า
สบายดีไหม
ชอบแบบ
ชูนา
สู้นะ
อ่า
ตี
เอ๊ะ
มันจะเรียกชาแล้วนะจึง
อ่า อ่า
ที่เดิมเลย
ไง
เอ้ยอย่าดอกอย่าดอกเขาบ่เคยเห็นแต่จะพยายามสอนลูกนำเด้อ
เออ
จักหน่อยอันหลายๆคนเขามาเยี่ยมมายามเนาะ
แม่น
พอให้เขารู้จักอ่า แขกคนได้บ้านอื่นบ้านไกลมา
อืม
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่มันเข้าเรียน ไปมันไปมันเข้าเองหันฮอดโรงเรียนหันมันให้หัน เจ้ามันให้เฮ็ดหยังคอยบ่ฮู้นำมัน
ให้เฮ็ดหยัง
จ้ะ
ย้านเป็นหนังสือบ่
มันว่าอาจารย์บ่ได้สอนว่าแนวใด
หาเด็กน้อยคือว่าเห็นอย่างโรงเรียนหลายอยู่
เลย
ยังดีได้บ้านชุมเจ้าโรงเรียนอยู่กับบ้านเองเนาะ
แม่น
อืม
ทำอยู่บางอื่นมาโรงเรียนบ่มีน่ะก็ยังสิคิดไปอีกแบบหนึงเด้
อันนี้บ้านเองมันโอ้ย
อันนี้
คนคนมันชอนั่นน่ะแนวนี้
อืม
มันบ่อยากไป
อืม
อายุแปดปี
แปดปีแล้วยังบ่ได้เข้าโรงเรียนอยู่
บ่ย้านเกิดหนังสือบ่ ฮะ
คนมันเบาพอในเก่งขนาด
พ่อกับแม่ได้มีคนเป็นหนังสืออยู่บ่
อันนี้ปึก
เอ้าคือว่าซั่น
ซื้อเองยังบ่ฮู้
บ่ผู้เป็นผัวได้ซั่น
ค่อย ค่อยปึกแน่ค่อยยังฮู้แน่
เขียนได้อ่านออกบ่
เขียนได้อ่านเอาแล้วชื่อค่อยเอง
มันจะพูดตีเราไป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 
เออ
สิไปไสอีกบัดนี้ ฮะ กินน้ำโอ้น้ำกินเพิ่นก็พอ
เออ
เออบ่ฮ้อนบ่ตากแดดไว้แบบนี้
เนาะตัวนี้ก็ดี
ตอนนั้นน้ำกินแท้ๆแล้วท่าน
น้ำกินแท้ๆตัวนั้น
อันนี้บ่แม่นน้ำกินตัวแท้บ่
คือกันหมด น้ำน้ำกินหมด
เอาบัดนี้
โอ้
มีมีตัวแท้มีตัวระวังได้บ่เด้อบวบๆอยู่เลย
เออ อืมตัวนี้น้ำกินตัวปลอมตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ของแท้
เออตัวนั้นน้ำกินตัวแท้ <laughs> น้ำกินตัวแท้เนี่ยมันแม่นไว้อยู่โฮม
เออ
น้ำกินตัวปลอมนี่ไว้ตากแดด
เออ
โอ้ โหได้นี่
มีมีของแท้ของปลอมอยู่เนาะ
โอ้แต่พอจังว่าจูไผอยู่ทางเฮือนเนาะนี่พี่น้องเอ้ยมีของแท้ของปลอมอีก
ดังอยู่ตารางนี่เป็นได้
โอ้พี่น้องเอ้ยกู
อยู่ตาราง
แต่คุณยายอยู่ตารางแล้วคนตกหมดเลย
โอ้
โอ้ยยันวะเนาะบ่เวียง
บอสเอาฮัตตี
ใหญ่อยู่ตารางเด้อบัดนี้ให้
โดยมันเบิดคน
มัน
จู่ว่าส่ง
มันเบิดผลแม่น
เช้าแล้วเลย
มันเบิดหน้าฝนแล้วก็
มัน เบิดหน้าผลแนวนั้น
เอา นี่ไหม
ดังอยู่ตาราง
ลูกนั่งจับดีลูกนั่งจับดี
เอาไหม
อยู่กิน
อ่าฉันได้พ่อพ่อแม่เว้าได้เสียงพ่อแม่
อยากได้เงินปุ๊
บ่ได้ได้แบบนี้บ่ให้เงินกะ
เอาเลย ต่อไปก่อนไหม
อืมมันจะจำแล้วผม
เอาอย่าเพิ่นอย่าเพิ่นอย่าเพิ่น
อืม
thì mới chỉ mình chính
อ่าต้องเอาเข้าโรงเรียนได้แบบนี้
เนี่ย เนี่ยจะขึ้นใช่ไหม
เนาะ
như bên hàng si đội như là cái tám
อืม
ตะกูวอด
แต่กู้งามๆได้คำอยากได้เงิน
ไว้
บ่ตะกู้นอนให้พ่อใหญ่เอฟ
เบิ่งให้มันไว้
ซีเบิ่งเนาะบ่ได้แบบนี้
mà cóมัน
ไปเจ้านะชาวนะนั่งชาวตันเจ้านั่งเอาตันเจ้าเนอะ เว้ย
เออ
บ่ลึงยากบ่ดึกน้อย
เนาะ บ่อยากเข้าไปห้องโรงเรียนน่ะให้โดดติ
เออมันไปเองมันมันให้เอง
อืม อืม
ไปเองให้เอง
เออพระชิชงมัน มันไปเอง
อืม
ดึงยินเขาว่า
เยอะใหญ่เลยเนาะ
มันให้พูด
ปกติก็ห้องผู้สี่ปห้าได้จำนี้เนาะ
อืมแปดปีเลยเนาะ
อืม ปีนั้นกับมันเข้ามันเข้าแล้วบ่ฮอดปีนี่มันเห็นละโลละเลบ่นี่
อืม อืม
ปะบอกอ่ะ
เย็นฮัลโหล
เออนอนนะคนจะยังเปิด
นอนเย็นเท่านั้นแหล้วครับบัดนี้
อืม
ลมพัดเอื้อเอื้อเอื้อ
ก็คนไฟเราขอตาเลยพี่น้อยเนาะ
อืม อยู่ไผเราอยู่เราอยู่โรงเรียน
แบบวีวีอยู่ อืม
แบบเลย บัดยามหนาวพุ่นจุมเจ้าสิอยู่ยากมันบ่มีแนวขังเนาะ
แม่นแหละ
ยามมันลมอีกจักหน่อยนะเบิดเดือนนี้
ยามร้อนกับยามนี่มันพอใครอยู่
เบิดเดือนนี้นี่คือว่า
บ่ได้เดือนสาม
ช่วงน้ำหมอกลงพุ่นแล้วบัด
เดือนสามกับเดือนสี่นี่ตายครับ
ปกติอยู่ใช้ยามน่ะยามหนาวๆอะดิ
หนาวดี ช่วงนั้นเขาค่อยนอนนาเลย
นอนอยู่นะ อืม
อยู่หน้าน่ะมันเป็นไปได้ ใหญ่แบบนี้ว่าเที่ยงนะ
โอ้ยใหญ่ค่อยก็ตบน้อยๆช้ำ ช้ำนี่อีกแล้วว่านี่นี่ช้ำนี่
พอดีอุ่นบ่
จำบ่กระตอบทะยำนี่
ช้ำห้องตัวนั้นแถวยำมันบอก
จำ
ตรงนี้แล้ว
เออช้ำนั้นแล้ว
เอ
หักหักมันอยู่ต่ำ
อ เอาเฮ็ดตำ อืม
เพราะว่ามันไม่มีในมุม
หากบ่มีในมุ้งอีกนั่นก็ หากอยู่
นี่ได้ลังซีนี่
เออ
สังกะสีนี่บ่
มุง
บัดนี้เข้ามาพี่ละมั่งมาพี่
เออ
ผลมาพี่อีกเนาะ
เออบ่
ถึงยาผมได้เคยอาศัย
เออ
อืม เอามาพี่ละมั่งมาพี่
ยา ยาหน่อยเดียวเลย
อืม
เอาพยางใน
อืมอืมอืม
พวกไทย
อืม
อันนี้เลยคิดไล่แต่ว่าจะขี้นอนเผาเอาหยังนาชงให้แล้วพากันปบเข้ามาบัดนี้ติ <laughs> กี้เราคิดบ่ได้พี่น้องไง
นอนเผาหน้าสองไห้บ่ซั่นติ
นาช่องให้บ่มีโคกบ่มีดง เจ้าสิชาออกก็ชาบ่ได้นาเขา
อืม
ทาง
บ่อนนั้นเขาอัน <coughs> บ่อนเจ้าว่าว่าเขาจะขายสองล้านนั้น กว้างอะนะติ
วงเติบ
พวกเตอ
อืม
พูดตรีหาเฮือนลังนะ
อืมมีปลามีหยัง
มีป่านะ
อืม
ตอนนี้หาพุ่นเฮือนอวิท เฮือนมอยำพุ่น แล้วมันกวงไปยาวอีก
ยาวบัด โอ้
สำนั้นหมด กลัวนั่นบ่จัก
อืม
ประมาณยาวโลงหนึ่งอีกก็ประมาณห้าสิบเมตร
โอ
เออ้
ยาวตัวนี้อีกประมาณ บ่ฮอด สี่สิบก็ประมาณสามสิบเมตร
อืม
อืม
ยังมีอยู่เนาะดินดอนตอนหญ้าล้านสองล้านกันเนาะ
เออยังมี
บ้านเฮาบ่มีได้บ้านเฮา
บ่พอพี่น้องเอง
อืม
แต่เช้านั่นพี่น้อง
เขาอยากขายให้ชุมเจ้าอ่าคนตัวเอง
นั่นแหละ
ทำผู้อื่นเขาก็บ่ขายให้
แม่น
สองล้าน
อืม
ว่าง่ายก็ ปันนะเนาะว่าไปปัน
แม่นๆ
อืม
คำเรามีมีเงินสองล้านคือว่าไร่นะดินตอนนั้นนะเรา
น้องอยู่ เออ
บ่มีพี่น้องเนาะ <coughs> เราก็บ่มีลำพังจะหาซื้อกินข้าวนี่ก็ยังยากเนาะ
เลย
ต้องไปขอกิน เป็นอะไรพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวฝากนำ เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชม
แม่น
เข้ามาติดตามเบิ่งพิจารณาเบิ่งอ่า ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เออ
ได้เท่า
บางบางมื้อคำมาบ่พอแม่นจุมเจ้าไปหาหน่อไม้แม่นออกหน้าพุ่นเนาะ
โดยประหารไม้ออกหน้า
อื ม
ขุดกิโล
อืม
เธอก็หาเห็ด
ที่เราหาเห็ดยังมีเห็ดอยู่บ่ยามนี่กะเห็ดหยัง
นี่แหละเห็ดดิน
โอ้เห็ดดินออก
โดยมื้อนั้นก็ค่อยเอาเอาเห็ดมาตอนเอานาไอ้บ่แม่นไอ้ยอไอ้จอยเด้
หาจอย
อืม อ๋อมือเห็นเห็นอยู่ละถือมือมือน่ะ
โดย
เห็นเห็นเราถือเห็ดมืออยู่มือ เห็ดเขาให้เราอะ
เอาเถอะ โดยบ่
แมงแมงครับ
บางเทื่อก็แม่งครับ
แมงครับแมงครับแบบไร
เอาแม่งครับนี่เด้นี่นี่
นี่เด้
คุณเด้
อืม
อ๋อแมงครับเขียวๆปีกเขียวๆนี่บ่มันลายปานนั่นบ่
เออ ไม่ก็หลายแล้วเขา
ลอย
มันอยู่มันกกยังอะนะ
จะโคก
กกอันนั้น
กุกจิก
จิก
กกจิก
เลย
ไปเอาได้ได้อะ
เอา
เอาเฮา
เอาใหม่คือ
เอาไม้ก็ถือเอานี่มันล้นมาถือ
เออไม่ค้อนตี
อ๋
ล้ำมันนะ
เออ
อ
แม่น
อืม
แล้วมันก็ตกแล้ว
เออ
ก็เก็บเอาดิ
เออ
อืมเก็บ
อืมอืม
โอ้เจ้าทันก็เจ้าได้เจ้าบ่ทันก็ เจ้าบ่ทันเห็นมันในป่าก็แล้ว
เออ
อ๋อมันบ่ได้บินไปเลยบ่
เอาแดดเดี๋ยวมันบินไปแต่เช้าพุ่นน่ะ
อืมต้องไปแต่เช้า อืมอืม
ตัวบินตัวบ่ซำนี้ก็ยังได้อยู่ไปก็
อืมอืม
อืม
เห็นนะคนนั้นก็ค่อยตอนเพิ่น
เลยเลยเลย
มือไปหันแล้ว พอดีแบบว่าสรุปพอเขาเมื่อแต่พูดพอดีมีพอดี เพิ่นกับโปโลก็มีของตอน
อืมถือบัตรไปหาเนาะ
นั่นแหละ
ถือมาถือช่วงจังหวะ
แม่น
อ่าถือไปหาก็มีเนาะต้นแน่
อืม
บัตรบ่มีก็บ่มีพี่น้องเนาะผมบ่ได้ว่าหยังดอก
แม่น
อ่านี่แหละยังดีแหละมีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นพี่น้องเนาะ อืมนี่แหละจ้ะมีแต่ว่า เอาเข้ามามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม อ่าคำบ่มีผู้ทายก็ ลางเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น อืม
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง เพราะว่า ผู้เพิ่นช่วยก็เพิ่นก็อยู่ทางอื่นทางไกลผู้เพิ่นเคยช่วยก็ ต้องต้องถ่ายให้เพิ่นเห็นหั้นนะพี่น้อง แต่คนบ่เพิ่นบ่ฮู้ก็คือเว้าแหน่บ่ฮู้ว่าลำบากหยังว่าขาดเดือหยังแน่ แต่ว่าเว้าเรื่องแนวขาดนี้หลายสิ่งหลายอย่างแฮงเนาะ <laughs> หลายสิ่งหลายอย่างแฮงเว้าเรื่องแนวขาดแนวเดือนี่มันบ่มีหยังแล้วพี่น้องเราก็ไปหาโก อ่ากินตลอดนั่นแหละข้าวน้ำจำปา อ่าขอกิน จนทีนั่นแหละพี่น้อง ไปใช้ตุ้มกบบอกคือเห็นอันตุ้มกบนี่
โดย
เออไล่อยู่บ่ตะเก่า
คันใช้ก็ได้อยู่
อืม
มันบ่มีแนวสิใช้มันหันบ่มี
อืม อืมเอายังใส่
เอากระปูเอานี่ แล้วปลาเสือกปลาซิวนั่นแหละใส่ในปากมันื
อ ม
อืม
อืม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 
ถึงคัน ใช้บนดีๆก็ถึงเทื่อละสามเทื่อละสี่พุ่นเด้อ
อืม
บ่
บทมันชงๆเนี่ยบ่
เออ
เออใส่น้ำห่วยบ่
บ่แล้วใส่แถว ให้น้องให้นาบนนำนำบนนำบกบกมันแห้งมัก
รถสารเองไหมเจ้านั่นบ่ สารเองบ่
อืมน้ำโคลนบ่
เออนำคอน
อืม
เจ้ามีอยู่บ้านเจ้ามีอยู่บ่กบบ่
อืม มีอยู่หรอกหากบ่ได้เขาบ่ได้ใส่ตุ้มเนาะเขามีแต่ใส่เบ็ดเอาหั่นแหละ
อืม ไปเบ็ดเอาก้านเอา
โอ้ยเจ้าลางตุ่มนี่เจ้าลางรถ
บ่ ได้กลัวบ่
แข่งรถ
กับเบ็ดนะ
คันว่าหลายหั่นโอ้ย
เออ
ว่าตุ่มนี่ได้
ตุ้มมันเข้าหลายโตติ
อืม
อันเบ็ดนี่มันถือตัวเดียวตัวเดียวเนาะ
อ้าว บางอืมบางเทื่อนี่มันอันน่ะ คันกบหลายๆก็
อืม
มันเข้าบาทหนึงฮอดสิบพุ่นคนมันเข้าได้
อืม
บ่ มันบ่เต็มก่อนบ่สิบตัว
เจ้าเจ้าเคยได้บ่
ค่อยๆเคยได้ก็ยังค่อยเว้า
เออเราเคยได้เลยบ่
เออ นี่พี่น้องตุ่มกบเหรอ
พอวันหนึ่งบางเทื่อเป็นสิบโตเก้าโต
มันออกบ่ได้บ่
เคยมันสิออกได้น้อง
คำเข้าไปออกบ่ได้บ่
เออมีแต่เฮาออกทางคนพุ่นเลยหุ่นเห็นน่ะมันมีเนาะเอากบก็
เออ อ๋อบัดออกเนี่ยออกทางก้น
เออ
<laughs> กินทางปาก
เออที่ทางเอาทางคน
อ๋อ เออแบบเดียวกันกับคนเนาะ
ประมาณนี้ เนาะ
อ่า
มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อไหนเพิ่นแล้วสิได้มาเยี่ยมมายามใหม่
ประมาณนี้แหละเนาะ
แม่น
อย่างใดก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยมีแต่ว่าให้ เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นพิจารณามื้อหน้ามื้อในเขาจะเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งใหม่เด้อ
อืม
อ่า อ่าสบายดีโดย โดย อ่าพี่น้องเลยเนาะ
ไปบัดนี้พี่น้องเนาะมีแต่ว่าสิได้พากันออก
อ่ะ โอ้หมุนบึ้มอยู่เดี๋ยวมันจะลงไปช่องเบิ่งทางล่างก่อน อ่าเด้อจักหน่อยเขาเว้าจอยกับเขามาแล้วพี่น้อง อืม
เด้อ
อึ๊บ พี่น้อง ยังต้มหน่อไม้อยู่พี่น้อง เฮือนชานันเป็นเพิ่น ถือว่านั่นเติบพอสมควรพี่น้องเนาะ เออ ผู้ใด ผ้าคุ้มพี่น้องเลย ผ้าคุ้มยาคูเนาะมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับบ่ยังเองก็เข้ามาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเฮือนชานันเป็นคือว่า นังน่วงพอสมควรหั้นแหละพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ